Hello everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ พบกับคุณครูปวันรัตน์เช่นเคย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้จากห้องต่างๆ ภายในบ้านของเรานะคะ นักเรียนฟังและพูดตามคุณครูนะคะ Room in the house. Room in the house นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าคำศัพท์มีคำว่าอะไรบ้าง
This is my house. นี่คือบ้านของฉัน House, house, H O U S E, house แปลว่า บ้านค่ะ คำต่อมาค่ะ เป็นหลังคาบ้านนั่นเอง ออกเสียงว่า roof, roof, R O O F, roof แปลว่าหลังคาบ้านค่ะ Door, door, D O O R, door แปลว่า ประตูค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทุกคนเข้าไปสำรวจภายในบ้านกันนะคะ ว่าจะมีห้องต่างๆ ที่เราควรจะรู้คำศัพท์ ห้องอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาถึงในบ้านแล้ว เราก็จะพบกับบันไดนะคะคำว่าบันไดภาษาอังกฤษออกเสียงว่า stairs, stairs, S T A I R S, stairs แปลว่าบันไดค่ะ ไปค่ะ เราไปสำรวจห้องต่างๆกันเลยค่ะ ว้าว ต่อมาเป็นห้องนอนนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะ Bedroom, bedroom, B E D R O O M, bedroom แปลว่าห้องนอนค่ะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ Living room, living room ห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ L I V I N G R O O M, living room ห้องนั่งเล่นค่ะ ต่อมาเป็นห้องครัวนั่นเอง Kitchen, kitchen, K I T C H E N, kitchen แปลว่าห้องครัวค่ะ Dining room dining room ห้องรับประทานอาหารนั่นเอง D I N N I N G R O O M dining room ห้องรับประทานอาหาร ต่อมาเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ออกเสียงว่า bathroom bathroom B A T H R O O M bathroom แปลว่าห้องอาบน้ำค่ะ This is my garage. Garage แปลว่าโรงจอดรถนั่นเองนะคะ ออกเสียงตามค่ะ Garage G A R A G E garage ห้องจอดรถค่ะ เรามาทวนคำศัพท์กันอีกครั้งนะคะ House house บ้าน Roof roof หลังคา Door door ประตู Stairs stairs บันได Bedroom bedroom ห้องนอน Bathroom bathroom ห้องอาบน้ำ Living room living room ห้องนั่งเล่น Kitchen kitchen ห้องครัว Dining room dining room ห้องรับประทานอาหาร Garage garage โรงจอดรถ Your homework การบ้านของนักเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมีด้วยกัน2งานนะคะ งานที่ 1 ให้นักเรียนนะคะ สะกดอ่านและแปลคำศัพท์ เกี่ยวกับห้องต่างๆ ภายในบ้านนะคะ ดังข้างต้นที่คุณครูสอนมาแล้ว ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 10 คำนะคะ เริ่มต้นที่คำว่า house ที่แปลว่าบ้าน และสิ้นสุดที่คำว่า garage ที่แปลว่าโรงจอดรถนั่นเองค่ะ การบ้านอย่างที่ 2 ของนักเรียน จะเป็นใบงานที่คุณครูได้โชว์ไว้ข้างต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านประโยคคำสั่งด้านบนพร้อมกันนะคะ ว่าในใบงานนี้จะให้นักเรียนทำอะไรเอ่ย เริ่มต้นแล้วลองอ่านกันเลยค่ะ Read the sentence and draw the picture. ให้นักเรียนลองดูรูปของแต่ละข้อเลยนะคะ ว่าเป็นสมาชิกคนใดในครอบครัว ข้อที่ 1 นะคะ number one เป็นรูปคุณแม่นั่นเอง my mother ข้อที่ 2 ล่ะคะ ค่ะ เป็นรูปของคุณพ่อค่ะ my father และข้อสุดท้ายเป็นรูปของคุณยายนั่นเอง my grandmother หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าแต่ละข้อเป็นรูปของใคร ต่อมาเราจะมาอ่านประโยคด้านล่างพร้อมๆกันนะคะ Number one, My mother is in the kitchen. My mother แปลว่าคุณแม่ใช่ไหมคะ Is in แปลว่าอยู่ใน In the kitchen, the kitchen นะคะ ก็แปลว่า ห้องครัว เพราะฉะนั้นในข้อที่ 1 นักเรียนทุกคนจะต้องวาดภาพของคุณแม่นะคะ อยู่ในห้องครัวนั่นเอง ส่วนข้ออื่นๆนั้นให้นักเรียนลองอ่านประโยคนะคะ และวาดภาพให้ถูกต้องค่ะ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆ ภายในบ้านของเราไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ แล้วก็ทำการบ้านที่คุณครูมอบหมายด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Goodbye.